โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวเกมเมอร์ที่ทั้งซื่อและเสลอทุกคนนะฮะ ก็นี่อยู่ในเกม LINE PLay นะครับ ไม่ได้ทำเป็นโปรเจกต์นะสำหรับไอเกมแบบนี้นะครับ ทำเป็นคลิปรีวิวอย่างเดียวพอนะโอเคขอเบาเสียงนิดนึง ขอเบาเสียงหน่อยนะจ๊ะ โอเคนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกม คล้ายๆกับCity U ในคอมพิวเตอร์นะครับ มีการ <laughs> เต้น เพื่ออะไรถามจริง ก็ระบบเกมนี้เข้าใจไม่ยากนะครับ ก็ผมก็เพิ่งเล่นนะเกมนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับไม่เหมือน Audition นะ ก็ รู้จักเกมนี้เพราะคนบางคน นะครับ <laughs> ไม่รู้มันจะมาดูหรือเปล่า ก็น่ารักดีนะเกมนี้ปิ๊บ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 นะฮะโอเค เดี๋ยวไปทัวร์เมืองกัน โอเคนะครับวิธีทัวร์เมืองก็ง่ายๆนะครับกดที่ เพชรตรงนี้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็จะมีสถานที่ต่างๆมากมายนะครับ ไปที่แรกกันก่อนเลยดิสนีย์ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเข้ามาแล้วนะครับที่นี่ก็จะมีนี้ก็จะมี ผู้คนมากมายใน LINE PLay มาเที่ยวกันเนี่ย มันจะมีการตีมือด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทุกท่านมาเจอก็คงจะรู้เองนะว่าการตีมือคืออะไร มีงานแต่ง งานแต่ง ที่ดิสนีย์639นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันนะ เดี๋ยวผมจะทดลองไปให้ท่านผู้ชมดู โอเคเราจะขึ้นไปในนี้ก่อน ทำไมเข้าไม่ได้วะ ปึ๊บนะครับโอเคถ้าเข้าไปในนี้สามารถขึ้นมาข้างบนได้นะ โอเคลงไปข้างล่าง นะโอเคก็ลงมาแล้วนะครับ ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมีตู้ให้หยอดเหรียญแล้วก็เขย่าแลกของ โอเคผมคิดว่าทุกท่านก็คงจะมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเพราะมีคนหลายคนนะครับเล่นเกมนี้เนี่ย โอเคเราจะไปที่6739กันนะครับวิธีไปก็แบบนี้นะครับ ที่ตรงนี้กดที่ลูกกุญแจนะครับแล้วก็6739นะครับ ตอกแตกตอกแตก เราก็จะเข้ามาที่ห้องแห่งนี้ นะครับ มีการอัปเดตไอเดรี่ของเพื่อนผมเนี่ย ไดอารี่โอเคมีคนมาร่วมงานแต่งเยอะแยะเลยนะครับโอเคเราก็จะไม่ อยู่ เราจะไปที่ต่อไปกันเลย ที่ต่อไปที่สำคัญมากนะครับ Times Square นะครับ นี่คือจะรวมประชากร LINE PLAY ทั้งโลกไว้ในนี้ เราจะพบกับคนหลายเชื้อชาติมากนะ ถ้าเข้ามาในนี้ มีเปลี่ยนเพลงด้วย นะฮะอย่างที่เห็นนะครับ นี่รู้สึกจะเป็นเชื้อชาติมาเลเซีย พวกนี้ก็ญี่ปุ่น มาเลเซีย ญี่ปุ่นนะ จีนนะครับ หลายเชื้อชาติมากนะครับ น่าจะเป็นพวกในทวีปเอเชียละมั้ง เนี่ยประเทศอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักธงนี่เกาหลีแน่นอนนะครับผม อันนี้ของเราเป็นสัญลักษณ์คนไทย ผมเป็นคนญี่ปุ่นว่ะ นะโอเค ไปที่ต่อไป ก็เป็นเกาะมหาสมบัตินะครับ นี่จะเป็นเกาะสมบัติ โอเคนะทุกคนคงจะค่อนข้างรู้กันแล้วนะว่าย้ายโลกยังไง เดี๋ยวต่อไปการเดินทางเราจะตัดคลิปเอา ที่นี่ก็สามารถตกปลาได้ด้วยการกดแบบนี้นะครับ ใช้ แล้ว กดใช้แล้วก็ เลือกเป็นน้ำยาตกปลาอันนี้นะครับ แล้วก็กดใช้ ฟรีนะครับ ตอนนี้ให้ใช้ฟรี เซดีซีดีมาสดี อ่ะผมใช้ผิดน้ำยาโทษโทษ มันต้องใช้อันไหนวะ อันนี้นะ น้ำยาตกปลาผมก็ลืมอ่าน เย้ มีเบ็ดตกปลาแล้ว ปึ๊บ สตาร์ท บึ๋ง ผมก็ยังตกปลาไม่ค่อยเป็นนะครับ อึ๊บ เวลาได้แบบนี้ต้องทำยังไงวะ รู้นะว่าได้ปลาต้องทำยังไง กดย้ำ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 ละมั้ง พอเลิกตก เลิกเลยนะ โอเค ไปที่ต่อไปกันเลย ตัดแป๊บ